Totle&Tetris Story อย่าลืมกด subscribe สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ตูนจะมาสาธิตวิธีการประกอบกรวยปั๊ม Attitude Mom รุ่น Galaxy ค่ะ ก่อนอื่นมาดูส่วนประกอบกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ กรวยซิลิโคนค่ะ กรวยยี่ห้อนี้จะเป็นซิลิโคนนะคะ ซึ่งแตกต่างกับยี่ห้ออื่นตรงที่ว่าจะเป็นซิลิโคนที่นิ่มค่ะ เคลมว่าสามารถที่จะเอน 45 องศาปั๊มนมได้ค่ะ ส่วนต่อไปนะคะ จะเป็นฝาปิดกันย้อนค่ะ ค่ะ จะมีรูสำหรับใช้เชื่อมต่อกับสายเครื่องปั๊มนะคะ ต่อไปค่ะ จะเป็นซิลิโคนกันย้อนค่ะ เอาไว้ปิดด้านบนนะคะ กันไม่ให้น้ำนมที่เราปั๊มได้น่ะสะท้อนขึ้นไป ถ้ามันสะท้อนขึ้นไปแล้วมันจะเข้าไปที่สาย แล้วก็อาจจะไหลไปสู่เครื่องปั๊มได้ เครื่องปั๊มอาจจะช็อตได้ค่ะ สำหรับตัวต่อไปนะคะ เป็นข้อต่อค่ะ ต่อไปเป็นวาล์วนะคะ วาล์วนี้จะค่อนข้างบอบบางนะคะ เวลาเราล้างทำความสะอาดเนี่ย แนะนำให้ใช้คัตตอนบัดนะคะ เช็ดด้านในค่ะ ไม่แนะนำให้ใช้ตัวที่แปรงเล็กๆนะคะ เพราะอาจจะทำให้ขาดได้นะคะ ต่อไปเป็นขวดนมค่ะ ขวดนมที่มากับเซตของตัวเครื่องนะคะ จะเป็นขนาด 5 ออนซ์ค่ะ มี 1 คู่นะคะ แต่ถ้าแม่ๆบ้านไหนเนี่ย ปริมาณนมเยอะนะคะ เวลาปั๊มแล้วมันจะล้นขึ้นมาเนี่ย มันอาจจะสะท้อนขึ้นไปเข้าสู่สายได้นะคะ แนะนำให้ซื้อขวดนมขนาด 8 ออนซ์นะคะ มาอีก 1 คู่ ราคาประมาณ 650 บาทนะคะ ซื้อได้ที่เพจ Attitude Mom ได้ค่ะ ต่อไปนะคะ ฝาปิดกรวยค่ะ เวลาเราปั๊มเสร็จเราก็จะปิดฝาไว้นะคะ ป้องกันการปนเปื้อนสเต็ปที่ 1 นะคะ ต่อไปเป็นฐานค่ะ แล้วก็เป็นสายเครื่องปั๊มนะคะ แล้วก็ในเซ็ตก็จะแถมอะแดปเตอร์นะคะ เป็นสายชาร์จมาให้ด้วยค่ะ การชาร์จก็ชาร์จประมาณ 1 ชั่วโมงก็จะเต็มแล้วนะคะ ใช้งานต่อเนื่องได้ประมาณ 5 ชั่วโมงค่ะ อันนี้เป็นตัวเครื่องปั๊มนะคะ Attitude Mom รุ่น Galaxy นะคะ ค่ะ เรามาเริ่มประกอบกันเลยนะคะ อันดับแรกค่ะ หยิบข้อต่อขึ้นมาเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะหยิบวาล์วค่ะ กดเข้าไปนะคะ ค่ะ ลองเช็คดูว่ารอบๆแน่นหรือยังนะคะ ต้องใส่ให้แน่นนะคะ จากนั้นนะคะ ซิลิโคนกันย้อนค่ะ ปิดด้านบน แล้วก็ฝาปิดซิลิโคนกันย้อนค่ะ กดเข้าไปให้แน่นแล้วก็หมุนนะคะ สังเกตดูนะคะ มันจะมี ตัวล็อกอยู่นะคะ ประกบเข้าไป แล้วก็หมุนให้ตัวล็อกนะคะ ยึดกันค่ะ โดยหมุนเกลียวไปทางด้านขวานะคะ ตรงนี้ต้องใช้ กำลังแขนหน่อยนะคะ บิดให้ตรงกันนะคะ ตามภาพเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะนำขวดนมค่ะ ประกอบเข้าไปนะคะ แล้วก็กรวยซิลิโคนค่ะ กดเข้าไปที่ข้อต่อนะคะ ให้แน่นเลย ให้ชิดกันกับข้อต่อเลยนะคะ อย่างนี้ถือว่ายังไม่ชิดนะคะ กดเข้าไปอีกให้แน่นเลยค่ะ โอเค เช็คอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วก็ใช้ฝาปิดกรวยซิลิโคนนะคะ ปิดหลังจากปั๊มเสร็จทุกครั้งนะคะ ต้องปิดฝาไว้นะคะ เอาวางกับพื้น ถ้ายังไม่มีน้ำนมอยู่นะคะ มันจะวางไม่ค่อยอยู่นะคะ ต้องวางบนฐานตั้งค่ะ เสร็จแล้วหนึ่งข้างนะคะ เดี๋ยวอีกหนึ่งข้างนะคะ แม่ตูนจะประกอบให้แม่ๆดูอีกครั้งนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาต่อสายเครื่องปั๊มกันค่ะ ในเซตนะคะ จะมีให้สองข้างซ้ายขวาเลยค่ะ ด้านหนึ่งนะคะ ตรงนี้จะเป็นข้อต่อเครื่องปั๊มนะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะ จะเป็นตัวต่อกับกรวยปั๊มค่ะ ตรงนี้ต้องถอดออกนะคะ เพราะว่าเป็นกรวยปั๊มอีกอันหนึ่งแม่ตวนใช้2แบบนะคะ ใส่เข้าไปกับฝาปิดซิลิโคนกันย้อนนะคะ ให้แน่นเลย แล้วอีกข้างหนึ่งนะคะ จะมีข้อต่อเล็กๆ ต่อเข้ากับเครื่องปั๊มนะคะ ตรงนี้นะคะ หากว่าเราปั๊มเสร็จแล้วให้ถอดแล้วก็ม้วนเก็บไว้นะคะ อย่าต่อทิ้งไว้แล้วก็เอาใส่ในถุงเลยมันจะหักนะคะ เพราะว่าค่อนข้างบอบบางแล้วก็หักง่ายมาก แต่ถ้าหักแล้วก็สามารถสั่งซื้ออะไหล่ได้ที่เพจของ Attitude Mom ได้นะคะโอเคค่ะ ทำการต่อเข้ากับอีกกรวยหนึ่งได้เลยนะคะเมื่อต่อเสร็จแล้วนะคะ เปิดเครื่องปั๊มได้เลยค่ะ เราจะมาทดสอบกันว่า การประกอบของเราประสบผลสำเร็จไหมนะคะ สังเกตที่ซิลิโคนกันย้อนนะคะ มันจะมีการเคลื่อนที่ขึ้นลงนะคะโอเคค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปแม่ตูนจะมาสาธิตนะคะ วิธีการใช้เครื่องปั๊มนม Attitude Mom รุ่น Galaxy ค่ะ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับผมด้วยนะครับ